อ้าวได้เวลามาฟังธรรมะ แห้งๆที่เราบันทึกไว้ แล้วค่อยไปลงใน YouTube ใน Facebook เนาะ เราก็ถือว่าได้กลับมา พักผ่อนคืนแรกคืนที่สองคืนที่สาม ต่อไปเรื่อยจะอยู่อีกประมาณอีกเดือนหนึ่งนั่นเองก็ถือว่าเรามาจำพรรษาที่ถ้ำเมืองนะ ที่หลุบยันจันผาหลุบที่เราเคยสร้างเคยทำอยู่นั่นเองเป็นหลุบห้องพระของเรา เป็นอยู่แบบง่ายๆอยู่แบบสบายๆลักษณะการอยู่ของเราก็อยู่แบบง่ายๆนี่ห้อง ก็ไม่มีอะไรมากมีพุทธรูปมีประตูปิดมีนาฬิกา มีเพดานเป็นหิน เพดานข้างบนก็เป็นหินผา หินผาที่ ที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเองก็ถือว่า เราได้มาอยู่ที่นี่ก็อยู่พรรษาที่สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดไปเรื่อยๆอาจจะไม่ถึงพรรษาสามอาจจะตายก่อนก็ได้ ชีวิตคนเราก็ไม่แน่สิ่งที่แย่คือสังขารล่วงโรย ไปตามลำดับนั่นเองลำดับความเกิดมาแล้วความแก่ความเจ็บความตายนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมยอมรับความเป็นจริง ให้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะ เรียนรู้ตนเองเรียนรู้ผู้อื่นนั่นเอง ผู้อื่นมีมากขนาดไหนเราแก้ไขผู้อื่นไม่ได้ สิ่งที่แก้ไขได้คือแก้ไขตัวเลตัวเองนี่ให้ยอมรับความเป็นจริง ว่าคนทั้งหลายมันทั้งมีราคาละคนทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งพระดีด้วยพระไม่ดีด้วยเจ้าอาวาสด้วยเจ้าอาวาสดีด้วยไม่ดีด้วยเจ้าอารวาสด้วยนั่นเองก็ถือว่าเรา ต้องเป็นผู้ที่อยู่ในอาวาสของเรา เราก็เป็นเจ้าวาดหลุบยันจันผาของเรานั่นเอง ใครจะมาอยู่ที่นี่ก็ต้องผ่าน พระอภิสิทธิ์ตุยันก่อนต่อชอดอตุเจ้าชายแดนก่อนนั่นเองก็ถือมาอยู่ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้หรือเป็นคนที่นั้นก็ไม่สามารถจะอยู่กับเราได้นั่นเอง ฉะนั้นการที่เรามาอยู่นี้ก็อยู่พรรษาที่สองนับ พรรษาที่สองต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นพรรษานี้เราก็อยู่พรรษาที่สองแล้วกลับไป อยู่ที่อื่นไม่ได้แล้วนั่นเองเพราะตั้งใจจะจำพรรษาที่นี่นั่นเองตามเหตุตามปัจจัยเพราะว่าเราก็อยู่แบบสบายๆอยู่แบบพระถ้ำพระป่าพระเขาอยู่ตามอัตภาพดูแลกันไปอยู่กับท่านโป้งที่ท่านมาอยู่จาก สระแก้วนั่นเองท่านบวชที่สระแก้ว ท่านเป็นคนที่ อยู่สมุทรปราการนั่นเองท่านก็ได้บวชไม่สองพรรษาแล้วพรรษาที่สาม ท่านก็จะเข้ามาตามลำดับนั่นเองนี่แหละก็ท่านมาอยู่กับเราได้อุปถากได้ดูแลเราได้ดูแลเสนาสนะได้อยู่หลุบยันจันพาก็ฝากให้ดูแลเราก็สบายใจนั่นเองก็อยู่กันสองรูปแบบสบายๆ เราก็มีพระอุปถากพรรษานี้พรรษาที่แล้วก็มีโยมอุปถากพรรษานี้ก็มีพระอุปถากพรรษาหน้าอาจจะตายไปก็ได้นั่นเอง สิ่งที่แน่คือความไม่แน่ สิ่งที่แย่สังขารไม่กลับคืนมาเหมือนเดิมนั่นเอง ย่อมทรุด ย่อมเสื่อม ย่อมโทรมไปตามลำดับ เพราะกายสังขารเป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ สิ่งที่เราบังคับได้คือ บังคับให้เรามีเหตุ มีผล มีตน มีประมาณ มีการบุคคลประชุมชนนั่นเอง มีปุริสธรรมเจ็ดนั่นเอง ถ้าเรามีปุริสธรรมเจ็ดเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงก็จะเป็นผู้ใหญ่ แม่เป็นพ่อหลวงแม่หลวงไปตามลำดับนั่นเอง ใหญ่คือว่าใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี ใหญ่ในการฝึกฝนอบรม กิเลสตัณหา มานะทิฏฐิให้เบาบางให้ว่างเบานั่นเอง แล้วเราก็เพิ่มศีลสมาธิปัญญาทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติคือความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง เราจะรู้อริยสัจสี่คือทุกข์ในกายสังขารของเราก็ทุกข์พอแรงแล้ว ถ้าเราแบกทุกข์ในกายสังขารผู้อื่นมันก็ขันธ์ห้าอีกก็เพิ่มขันเราอีกห้าก็เป็นสิบขันสิบห้าขันยี่สิบมันก็เป็นภาระที่เราต้องดูแลกันไปนั่นเอง เราจะดูแลแบบกามคุณ เราจะไม่ดูแลแบบกามโทษ กามโทษคือการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง เอากายกรรมวจีกรรมไปเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นก็ทำให้เราอึดอัดขาดเคืองนอนก็ไม่หลับ ฟุ้งซ่านรำคาญทำให้เราหงุดหงิดงุนง่านไม่สบายใจนั่นเอง เพราะเราแก้ไขคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่แก้ไขได้คือยอมรับความเป็นจริงว่า คนในโลกนี้มีทั้งดีทั้งไม่ดี มีพระดีบ้าง พระไม่ดีบ้าง มันก็เป็นธรรมดาของโลกอยู่แล้ว เราจะให้ดีล้วนๆ ทุกวงการเป็นไปไม่ได้ มีแต่ดีมากดีน้อยหรือว่าดีปานกลางก็มีดีตามลำดับนั่นเอง ดีแบบต้นแบบกลางแบบสูง ดีแบบไหนนั่นเอง นี่แหละความทำคุณงามความดี ถ้าเรามั่นใจว่าดีเรื่องในเบื้องต้นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้ว วัยกลางคน มัชฌิมวัยเราก็จะดีในท่ามกลาง ปัจฉิมวัยเราก็ดีด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามนั่นเอง ปฏิบัติด้วย การประพฤติที่ดีงามมีกายสมบัติ สมบัติที่ดี มีวจีสมบัติที่เหมาะควร มีมโนสมบัติเป็นมีรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักบุคคลประชุมชนนั่นเอง เราก็อยู่สบายใจสบายแล้วจิตใจก็สบาย จิตใจกายสบายจิตใจสบายกายวิเวกแล้ว จิตวิเวกอุปธิวิเวกเราก็ปล่อยวางว่างเบานั่นเอง ถ้าปล่อยวางไม่ได้เราก็ทุกข์ใจเห็นคนนั้นคนนี้ พลังงานกระแสไม่ดีเราก็อึดอัดขาดเคืองเรา เรารู้หลบเป็นปีกรู้จักหลีกเป็นหางนั่นเอง บางคนก็มีน้องชายติดยาบ้า เมาเหล้าเมายาควบคุมไม่ได้ สติฟั่นเฟือนทำให้อยู่แบบอึดอัดขาดเคืองนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง ใช้สติปัญญานั่นเอง ใช้สติปัญญาหลีกเลี่ยงเอา ถ้าเราไปทำกับเขา เราก็จมไปกับเขา แต่เราเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้องเป็นคนที่รู้จักเขา รู้จักเราเนี่ย เออ คนเรามันมีโอกาสผิดพลาด โอกาสที่หลงได้นั่นเอง คนหลงตัวก็ลืมตาย หลงกายก็ลืมแก่ หลงผัวหลงเมียก็ลืมบุญคุณพ่อแม่ หลงทำมาหากินก็ไม่ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องมองว่าเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด คนที่ทำฝึกฝนอบรมตนเองไม่ได้ ย่อมเพลิดเพลิน นักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง นี่อบายมุขสี่นี้นะทำให้ตกอบายภูมิสี่ เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานมีแค่กินนอนเสพกามเท่านั้น ถ้ามีความหิวก็เป็นเปรต ถ้ามีความหวาดกลัวก็เป็นอสุรกาย ถ้ามีความทุกข์ก็เป็นสัตว์นรกนั่นเอง นี่แหละเราไปทุกภพทุกภูมิ บางทีเรามีความทุกข์มาก เราก็เหมือนสัตว์นรก ถ้าเรามีความหิวกระหายมาก เราก็เป็นเปรต ถ้าเรามีความหวาดกลัว เราก็เป็นอสุรกาย ถ้าเรากินนอนเสพกามเท่านั้นก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราเป็นคนรักรักคนทั้งดีทั้งไม่ดีบ้าง มันก็ลำบาก ถ้าเราเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง มีความสะอาด มีสะอาดต้องมีศีล มีความสว่าง มีปัญญา มีความสงบ คือมีสมาธินั่นเอง นี่แหละ ผู้ใดมีสามอย่างนี้ก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรม คุณงามความดี มีบารมีที่เกิดขึ้นในการประพฤติทางกายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัติ สามสมบัตินี่แหละทำให้เราถึงพระนิพพานสมบัติได้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมองตัวเองให้รู้ หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะเรียนรู้ศึกษาโลก รู้เรียนรู้ศึกษาตนเองนั่นเอง ถ้าเรารู้ศึกษาตนเองแล้ว สิ่งที่เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด ความรักแบบยึดมั่นถือมั่น ความโลภไม่รู้จักพอ ความโกรธ ความหลงนั่นเอง เนี่ยไฟสามกองสี่กองนี่แหละ ราคะโทสะโมหะนี่แหละ ทำให้คนตกจมไปสู่ความทุกข์ยากลำบากในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง เพราะคนที่มันหลงในปัจจุบันย่อมหลงในอนาคตนั่นเอง เพราะปัจจุบันมีอัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไปเลยทำให้ตัวเองเพิ่มความทุกข์ความโศกโรคภัยต่างๆ โรคโมโหโทโสก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง อีกหน่อยมนุษย์คนเรามันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็จะเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเอง เพราะอะไร เพราะอัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไปเลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเอง โลกทุกวันนี้ก็อากาศร้อนมาก บางทีฝนก็ตกไม่หยุด แล้วทำให้น้ำท่วมทำให้ภูเขาไฟระเบิด มันจะมีอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปนั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่จะไม่ให้คนพาลดึงเราไปสู่ความทุกข์ยากลำบากถ้าให้คนพาลดึงไปสู่ความทุกข์ยากลำบากเราก็จะเป็นคนที่ ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีวิชาไม่มีวิมุตติความหลุดพ้นนั่นเอง ฉะนั้นเราเบื่อความวุ่นวายแล้วเราต้องมาหาความสงบ กายวิเวกก็จะให้เกิดมันขึ้น จิตวิเวกคือการฝึกจิตอุปธิวิเวกคือผลของการประพฤติปฏิบัติปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้ละปล่อยวางนั่นเองถ้าเราปล่อยวางก็ไม่ว่างเบานั่นเองถ้าเรารับเอามันก็เป็นทุกข์นั่นเอง พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่า พาลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อภาราหาโรจะบุคคาโรบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไปพาลาทานังทุกขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกพาลานิเคปนังสุขขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกิปิตวาคารุงคารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอันยังพาลังอนาดิยาทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมุลลังกันหังอภยหะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือนั่นเองฉะนั้นไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะมันเกิดที่ตัวเราเราต้องดับที่ตัวเราเหมือนไฟไหม้หัวเราเราต้องปัดให้ตนเองก่อนแล้วก็ชี้ว่าผู้อื่นก็มีเหมือนกันเราก็ชี้ให้ผู้อื่นคนอื่นจะปัดหรือไม่ปัดก็เป็นเรื่องของเขา เรื่องของเรามันต้องปัดให้ตนเองก่อนให้ปล่อยวางให้ว่างเบานั่นเอง ถ้าเราไม่ปัดให้ตนเองเบาบางแล้วมันก็จะไปไฟที่เรามีไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ความรักแบบยึดมั่นถือมั่นความโลภไม่รู้จักพอความโกรธความหลงมันก็จะทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันนั่นเองมึงทีกูที ซ้ายทีขวาทีมันก็ทำให้เรา ตกจมไปสู่ความทุกข์ยากลำบากนั่นเองถ้าเราตกจมไปสู่ความทุกข์ยากลำบากแล้วเราก็จะเป็นคนที่ มีอัตตาธิปไตยเต็มหัวใจ มีประชาธิปไตยโลกาธิปไตยหมู่มากลากไปนั่นเองเราก็ลากไปสู่ความ เป็นผู้มีความทุกข์ไม่ส่างสา เหมือนสัตว์นรกเหมือนเปรตเหมือนอสุรกายเหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นเองเราจะออกจากอบายภูมิสี่ไม่ได้เพราะอะไร เพราะเรามันมีราคะ มากโทสะมากโมหะมากนั่นเองไฟสามกองนี้แหละพุทธเจ้าถึงว่า ราคะคินีโทสะคินีโมหะคินีนั่นเอง ความรักแบบผูกพันความรักแบบยึดมั่นถือมั่นทำให้เราจมเราแช่ ความโลภไม่รู้จะพอแล้วความโกรธนั่นเองความหลงมันก็ยังมีอยู่ฉะนั้นรักโลภโกรธหลงมันก็เต็มอยู่ในหัวใจของพระของโยมอยู่แต่พระก็มีพระ ที่อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมแล้วมาบวชบวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณีบวชหนีทหารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกกับเพื่อนบวชสิบเอ็ดอย่างนี้ก็มีอยู่ในโลกนี้เองฉะนั้นเราจะเป็นคนที่บวชตามธรรมวินัยเป็นผู้ที่รักษาศีลสมาธิปัญญาเอาตัวรอดเป็นยอดดีนั่นเองเราเอาตัวรอดในการประพฤติบัติกายวาจาใจของเราไฟสามกองมันก็อยู่ที่ กายของเราวาจาของเราใจของเราไฟราคะไฟโทสะมันก็สุมอยู่ในหัวใจแต่ถ้าเรา ปล่อยวางว่างเบาเรามีความเห็นอนัตตาความไม่ยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ในอนิจจังแล้วเราก็ไม่มี ความทุกข์ยากลำบากเราเห็นอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็เข้าถึงอนัตตาธรรมนั่นเองการปล่อยวางว่างเบานั่นเองนี่แหละผู้ใดผู้ใดเข้าถึงอนัตตาธรรมสุญญตาแล้วเป็นผู้ที่เข้าถึงบรมสุข นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเองนี่แหละความสุขสงบระงับเป็นสิ่งที่เราต้องระงับเองไม่มีใครระงับให้เราถ้าเรายังเป็นผู้ที่กินน้ำอยู่ กินข้าวอยู่ดื่มน้ำอยู่กินข้าวอยู่เราก็ต้องทำคุณงามความดีสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนทุกวันถ้าเราไม่มีการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีการบันทึกบุญไม่มีการ เรียนรู้ศึกษาธรรมวินัยวันโกนไม่ละวันพระก็ไม่ขาดเองพรุ่งนี้ก็วันพระแล้ววันนี้ก็วันโกนขึ้นเจ็ดค่ำแล้วพรุ่งนี้วันพระขึ้นแปดค่ำนั่นเองมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆในในสุดก็ถึงวัน เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดวันอาสาฬหบูชาวันที่พระสงฆ์หนึ่ง พระสงฆ์ที่เกิดในโลกนี้นั่นเองปัญจวัคคีย์เป็นพระสงฆ์ที่ท่านบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์นั่นเองเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเอาธรรมที่ท่านมีเต็มอยู่หัวใจแล้วมาอบรมสั่งสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์มี โกฏัญญะเป็นรูปแรกที่ได้บรรลุธรรมนั่นเองได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันตอนนั้นไปก็บรรลุธรรมไปตามลำดับนั่นเองนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึงเอาพระธรรมคำสั่งสอนมาให้ปัญจวัคคีย์มาให้พวกมนุษย์มารพรหมทั้งหลายได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัตินั่นเองท่านเลยเทศได้สอนให้ปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมไปตามลำดับนั่นเองวันอาสาฬหบูชาวันที่พระพุทธเจ้าเทศธรรมกันแรกให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุธรรมนั่นเอง คืออะไรก็คือ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วพูดถึงอริยสัจสี่ทุกข์นี้กำหนดรู้สิ่งที่ก่อทุกข์เพียรละมรรคควรเจริญนิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเองนี่อริยสัจสี่ที่พุทธเจ้าเทศให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุธรรมนั่นเองฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษา ธรรมวินัยเรียนรู้ศึกษาคำคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเพื่อจะให้เราไม่เพลิดเพลินในกามคุณนั่นเองในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็มีสองข้อหลักๆที่เราไม่ควรหมกมุ่นหนึ่งกามสุขานิกานิโยโคการหมกมุ่นในกามนั่นเอง สองอัฏฐกรรมฐานิโยโคการทำตนให้ลำบากนั่นเองเพราะอะไรพอมีอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปนั่นเองนี่แหละทำให้เกิด มีอัตตาธิปไตยเลยไม่เข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เราไม่เพลิดเพลินในกามคุณ แล้วไม่ให้ ทำตนให้ลำบากในปัจจุบันและอนาคตนั่นเองถ้าเราทำปัจจุบันให้ลำบากแล้วมันก็มีการขันน็อตไปสู่ด้านซ้ายไปด้านขวามันก็จะแน่นไปเรื่อยๆแน่นไปเรื่อยในสุดน็อตก็จะขาดนั่นเอง ฉะนั้นเราจะ เป็นผู้ที่เรียนรู้ศึกษาธรรมวินัยเราจะขันซ้ายบ้างขวาบ้างจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวาบ้างนั่นเองเราอย่าขันตั้งแต่ซ้ายไปขวาอย่างเดียวมันก็จะแน่นสนิมจะ ติดเกอะกังทำให้เราถอนน็อตตัวนั้นไม่ได้นั่นเองเราก็จะมีอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปนั่นเองลากไปสู่ความทุกข์ยากลำบากพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเรียนรู้ตนเองนั่นเองมือซ้ายมือขวาต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างญาติโยมเราก็ช่วยพระพระต้องช่วยญาติโยมนั่นเอง วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมช่วยกันช่วยก็อวยชัยถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ฉะนั้น วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยนั่นเองเราต้องดัดนิสัยตนเองให้เข้าสู่ศีลธรรมกรรมฐานเราอย่าคิดแต่ ดัดผู้อื่นเราต้องดัดตนเองเข้าสู่ศีลธรรมกรรมฐานถ้าเราไม่ดัดตนเองเราก็เป็นผู้ที่ยังยึดมั่นถือมั่นในอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปนั่นเองเราจะไม่ถูกโลกธรรมทั้งสี่ ทำให้เรา ทั้งแปดเราไปสู่ความทุกข์ยากลำบากนั่นเอง เรามีลาภอีกหน่อยต้องเสื่อมลาภมียศอีกหน่อยต้องเสื่อมยศมีสุขย่อมมีทุกข์มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเอง โลกก็มี สี่อย่างธรรมก็มีสี่อย่างธรรมเป็นสายดับแต่โลกเป็นสายเกิดนั่นเอง มีลาภอีกหน่อยถึงเสื่อมลาภนี่คือว่ามีลาภนี่เป็นของโลกเสื่อมลาภเป็นของธรรม มียศคือว่าเป็นของโลก แล้วก็เสื่อมยศเป็นทางของธรรมนั่นเอง มีสุขอันนี้เป็นของโลก มีทุกข์นี่เป็นของธรรมนั่นเองเนี่ยพุทธเจ้าถึงเอาทุกข์ไว้ก่อน แล้วก็มีสรรเสริญนี่เป็นของโลก แล้ว มีนินทาเป็นของธรรมเราต้องทำใจของเรานั่นเองนี่แหละสรรเสริญนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้แต่พระปฏิมายังราคินคนเดินดิน หรือจะสิ้นคำนินทานั่นเองฉะนั้นเราจะไม่นินทาผู้อื่นเราจะพูดตามธรรมตามวินัยเราต้องไม่มีอคติสี่อคติเพราะความรักอคติเพราะความโกรธอคติเพราะความหลงอคติเพราะความกลัวนั่นเองอคติสี่อย่างนี้เราต้องเพียรชำระออกไปจากกายวาจาใจของเราถ้าเราไม่มี อคติสี่แล้วเราก็จะมีพรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพูดง่ายๆแต่การกระทำเราต้องทำให้ได้ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็เข้าสู่ความเป็นเลขเก้าไม่ได้คือเลขสองสูตรของกามภพรูปภพอรูปภพนั่นเองนี่แหละเป็นภพที่สูงสุดผู้ที่ใดที่เจริญพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วเป็นผู้เข้าถึงเลขเก้านั่นเองเลขของสูงสุดตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขเก้าเลขเก้าก็เลขของพรหมเลขแปดเลขของเทวดาเลขเจ็ดเลขของมนุษย์เลขหกเลขของคนเลขห้าเลขสัตว์เดรัจฉานเลขสี่เลขอสุรกายเลขสามเลขของเปรตเลขสองเลขของสัตว์นรกนั่นเองมีอยู่ในใจของเราท่านทั้งหลายนั่นเอง เราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดแต่เราเกิดเป็นกามคุณนั่นเองเราจะเกื้อหนุนให้กันและกันไปสู่ มนุษย์สมบัติสู่สวรรค์สมบัติสู่พระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเองฉะนั้นเราต้องยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานฉะนั้นเราเบื่อความวุ่นวายเราต้องหาความสงบทางจิตทางใจของเรานั่นเองเห็นโลกวุ่นวายคนนี้วุ่นวายคนนี้วุ่นวายเราก็ต้องปล่อยวางว่างเบาเหมือนเรานอนหลับไปไม่รับรู้ไม่สนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำเป็นหูทวนลมไม่ต้องสนใจคนดีคนชั่วช่างเขานั่นเอง ถึงเขาชั่วเขาเลวช่างหัวเขาจงเลือกเอาสิ่งที่ดีเขามีอยู่ประดับให้โลกนี้ยังน่าดูสิ่งที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย อย่าตามหาคนดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวตามหาสหายเอ๋ย อย่ามัวเที่ยวตามหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองให้ดีมีคุณจริงนั่นเองนี่แหละโลกกับธรรมโลกมีสี่ธรรมก็มีสี่เหมือนกันนั่นเองโลกกับธรรมมันต้องไปด้วยกันฉะนั้นเราเห็นธรรมมากกว่าเห็นทางโลกถ้าโลกมันก็มีสรรเสริญเยินยอมีการมีสุขแล้วก็เกลียดทุกข์นั่นเอง มีสรรเสริญแต่นินทาไม่เอานั่นเองนี่แหละ มีลาภก็อยากลาภอยู่ถาวร มีสุขก็อยากไม่มีทุกข์นั่นเองนี่แหละโลกมันเป็นสี่อย่างธรรมก็มีสี่อย่างฉะนั้นโลกธรรมนี่มันเป็นทางโลกสี่ ธรรมก็มีสี่อย่างนั่นเองฉะนั้นเราต้องอยู่กับโลกธรรมให้ได้ เรียนรู้ตนเองเรียนรู้ผู้อื่นเขาจะเป็นยังไงช่างหัวเขาจงเลือกเอาสิ่งที่ดีเขามีอยู่นั่นเอง ประดับให้โลกนี้ยังน่าดูสิ่งที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย อย่าตามหาคนดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวตามหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวตามหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองให้ดีมีคุณจริงนั่นเองเพราะพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไปนิพพานหมดแล้วเหลือแต่เราเท่านั้นหลายผู้ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราก็ต้องทำใจเอา เราต้องทำใจกินยาทำใจเยอะๆมันก็จะทำให้จิตใจเราปล่อยวางว่างเบาทำใจคือว่ามีธรรมะอยู่ในใจมีวินัยมีศีลห้ากาเมศีลห้าอพรหมจริยาศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณีต้องมีอยู่ในใจนั่นเองถ้าเรามีศีลมีธรรมมีกรรมฐานแล้วใครจะทำยังไงใครจะทำชั่วยังไงก็เรื่องของเขาเรื่องของเราไม่จะไม่ทำอย่างเขาแค่นั้นแหละ เรื่องของเขาเราแก้ไขเขาไม่ได้สิ่งที่แก้ไขคือแก้ไขตัวเราหลวงเหมือนหลวงปู่ดูท่านว่าท่านเทศว่า โลกเท่าแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็มนั่นเองปลายเข็มมีใหญ่ขนาดไหนคิดดูนี่แหละธรรมเข้าเท่าปลายเข็มมุ่งตรงไปสู่พังพระนิพพานเลยไม่ติดซ้ายไม่ติดขวาไม่ถูกน้ำวนวนไว้ไม่เน่าในภายในไม่ถูกมนุษย์อมนุษย์จับไว้มันก็ล่าไหลไปสู่พระนิพพานนั่นเองนี่แหละ โลกนี้เท่าแผ่นดินนั่นเองโลกของเราเท่ากับเนื้อหนังของเราธาตุธาตุดินธาตุน้ำของเราเนี่ยเองโลก ธรรมเท่าแผ่น เท่าธรรมเท่าปลายเข็มนั่นเองนี่แหละโลกของเรามันมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง ธรรมมันมีแค่ปลายเข็มนั่นเองฉะนั้นเราต้องไม่สนใจในโลกมากสนใจมากก็ทุกข์มากสนใจน้อยก็ทุกข์น้อยเราไม่สนใจเราก็ปล่อยวางว่างเบาทำตัวให้สบายทำใจให้สนุกเหมือนหลวงตาม้าท่านเทศไว้นั่นเองทำตัวให้สบายทำให้ใจให้สนุกในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจหนึ่งศรัทธาสองศีลสามหิริความละอายสี่โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ห้าพหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมากหกจาคะสิ่งไม่ดีออกไปเจ็ดปัญญานั่นเองนี่แหละเจ็ดอย่างนี้เราอย่าให้มันน้อยอย่าให้มันต่ำอย่าให้มันหมดไปจากจิตใจของเราศีล ศรัทธาศีลนั่นเองถ้าเรามีศรัทธาแล้วเราย่อมมีศีลศรัทธาศีลหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมากมีการจาคะลักโลภโกรธหลงออกไปราคะโทสะโมหะออกไป เนี่ยจาคะออกไปปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง ปุริสธรรมเจ็ดอย่างก็จะเกิดขึ้นใน กายวาจาใจของเรา เราก็จะมีอริยทรัพย์เจ็ดประการ ใครจะดี ใครจะชั่วช่างหัวเขานั่นเอง เพราะสิ่งที่เราต้องแก้ไขต้องแก้ไขตนเองก่อน เหมือนเราชี้นิ้วผู้อื่นแค่หนึ่งนิ้วเข้าตัวเองสามนิ้วนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องชี้ตัวเองมากกว่าชี้ผู้อื่นนั่นเอง ดูนิ้วก้อย นิ้วกลาง นิ้ว นิ้วนางนั่นเอง นิ้วก้อยนั่นเอง นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย สามนิ้วมันชี้ใส่ตัวเอง แต่นิ้วชี้เนี่ยมันชี้ใส่ผู้อื่น แต่ไม่ชี้เข้าสู่ตัวเองนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องชี้ สู่นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย สามนิ้วของเรานั่นเอง นี่แหละที่เราต้องหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้โลกนั่นเอง เราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ปรับแต่งแต่งโลก แต่เรารู้ว่าโลกนี้เท่าแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็มนั่นเอง ฉะนั้นใครจะยึดโลกไปก็ยึดไป ใครจะทำยังไงก็ทำไป ใครจะดีบ้างชั่วบ้างก็เรื่องของเขา เรื่องของเราจะไม่ชั่วไม่เลวเหมือนเขา เราจะเป็นคนที่สำรวมระวังกายวาจาใจของเรา เราก็จะเรียนรู้ตนเองไปเรื่อยนั่นเอง ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สนุก สนุกในการสวดมนต์แผ่เมตตา ใครไม่สวดเราสวด ใครไม่ภาวนาเราไม่เราภาวนา ใครไม่พิจารณาเราพิจารณานั่นเอง ศีลธรรมกรรมฐานก็อยู่ในกายวาจาใจของเรานั่นเอง นี่แหละการเรียนรู้พระธรรมพระวินัย ศีลธรรมกรรมฐานก็อยู่ในจิตใจของเรา จิตใจเรามีแต่การพิจารณาศีลธรรมกรรมฐาน มีการเรียนรู้ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง ถ้าเราละปล่อยวางไม่ได้ เราก็จะทุกข์อยู่ในกายสังขารของเรา ทุกข์ในกายสังขารของเรา ทุกข์แล้วก็ทุกข์อีก เรียนรู้แล้วก็เรียนรู้อีกนั่นเอง เราเรียนรู้เพื่อจะต่อเอามนุษย์สมบัติ ต่อเอาสวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัติเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้กลุ่ม สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ กลุ่มสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น กลุ่มได้หมดท่านสดชื่น เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันสร้างคุณงามความมี มีสุตตามยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ให้ปัญญาเกิดในกายวาจาใจของเรา เราก็จะเป็นคนที่สำรวมระวัง คนชั่วมันก็จะห่างเราไปเรื่อย คนดีๆก็จะเข้ามาหาเราเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงน้อมบุญน้อมกุศล ในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิคติใดขอให้รับรู้อย่างทราบรับอนุโมทนา บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาแล้วในอดีตชาติหากมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ